มื้อนี้น้องๆจะพาทุกคนมากินข้าวหลามแซ่บๆอยู่บ้านไฮเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นจังไดเนาะซึ่งเพิ่นปิ้งเตาฟืนเนาะฮ้อนๆใหม่ๆเลยบ่อีหลีนะเฮาจะบ่ได้กินอีหยังแบบซี้ได้ทุกคนได้ไปไปเบิ่งกัน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้น้องๆจะพาทุกคนมากินข้าวหลามเนาะอยู่ทางทางงอนซึ่งข้าวหลามฮ้านนี้นี่ก็หลายคนมากินเพิ่นก็ย่องว่าอุ้ยแซ่บเนาะเออพอดีว่ามื้อนี้จะไปวัดเนาะแถวบ้านเกินพู้นแหละ ก็ได้มีโอกาสได้กายมาทางนี้เนาะก็เลยว่าสิพาทุกคนมาแวะกินบั้งข้าวหลามเอ้ยมากินข้าวหลามกันเนาะไปทุกคนย่างกันไปเลยเขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆเลย นี่เนาะอันนี้ก็เส้นทางมาแต่นั่นทางงอนเนาะไปออกไปบ้านเกิดเลยทุกคนนะเราสิมาแวะกินข้าวหลามก่อนโอ้เอาตัวดีๆเนาะสบายดี
อืม
สบายดีขายแนวไหนนะ
บังใหญ่หวา บังยาว บังซาวพัน
บังใหญ่สาวพันบังน้อยเด๋
บังน้อย บังห้ากับสาม บังซาว
โอ้ป๊าดเฮ็ดใหม่ๆแล้วบ่นี่ ขอเบิ่งหน่อยเด้อ้
แม่นแล ว
เอ้าอันนั้นมันร้อนหลายบ่มันฟดว่ะมันบวม
แล้ว
พู้นน่ะ
น้ำมันก็ฟดออกเลย
เออเห็นบ่อันเราเคยเฮ็ดเองอยู่ใดไหม้
ไหม้นะ ใช้ไฟแรง บ่พริกมันก็ไหม้แล้วเอ่ย <chuckles>
ไหม้
ไหม้
อืมขายอยู่นี่ทุกมื้อบ่
แม่นแล้ว
อ้าวกระเป๋าเงินอยู่ไสเบิดวะโอเคเนาะเดี๋ยวสิมาอุดหนุนคืออันนี้นะเราเห็นเขาเจ้าบอกว่าร้านนี้นี่แม่นร้านดังแล้วก็ไผไกลกันมาก็ต้องซื้อร้านนี้แม่นบ่
บ่รู้ล่ะ มีหลายร้าน
มีหลายร้านเนาะ
เอ้ย
เออเนาะก็อ้าวเดี๋ยวสิมาลองชิมก่อน อันนี้ชื่อร้านว่าหยัง
จ้า เอื้อจ่อย
ฮะ
เอื้อจ่อย
เอื้อยจอยข้าวหลามเอื้อยมีข้าวหลามอิหยังแหน่
เออ มีแต่ข้าวขาว
มีแต่ข้าวขาวปกติมีข้าวก่ำนำบ่
อืม บ่ เพิ่นสิเฮ็ดได้มันแข็ง
โอ้ก็เลยเฮ็ดแต่ข้าวขาวเนาะ
นั่นแหละ
โตนั่นปิ้งอยู่นี่มีโตใกล้สิสุกแล้วอะ
ยังอยู่
ยังทันแม่นบ่
ยังโดนอยู่
โอ๊ยคันหาก็เอาลงพี่น้องซั้นก็ได้กินแบบบั้งร้อนๆกินไปแล้วก็แบบให้เพิ่นฟันออกไปเนาะอืมมื้อหนึ่งนี่หมดข้าวจักมื้อเอื้อย
โอ้ย ก็ มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ เจ็ดแปด โล
โอ้
<chuckles>
เขาน่าจะมีบุญเทศกาลเนาะคือสิได้แบบขายดีขนาดเลย
เออได้ขายดี ช่วงปีใหม่ได้ขายดี
เว้าเรื่องบั้งข้าวเว้าเรื่องอั่นข้าวหลามเนาะต้องมาท่างอนเนาะเพราะว่าอยู่นี่ข้าวแซ่บข้าวหลามแซ่บ
<chuckles> เขตบ้านไฮ
ชื่อบ้านหยังเกาะ
บ้านไฮ
เออโอ๊ยแกล้งเขาแหน่บ้านไฮ
บ้านไฮไปทางงอน
ท่างอนมันไกลมาแล้วเนาะ
ไม่ละ กลายมาละ
เออไกลมาแล้วทุกคนขอโทษเด้อข้าวหลามบ้านไฮเด้อทุกคนเด้อเนาะขอบใจเอื้อยแก้ให้
<chuckles> เออ จ้า
ยังอีกโดนแม่นบ่
ยังโดน
เสียใจอยากได้บ้างแบบสดใหม่ๆบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก
อันนี้อีกประมาณจักชั่วโมง
<laughs> ก็ค่อยขายไปบ่ฮอดชั่วโมงดอก
อืมเจ้านางก่อนเจ้านางนี่ก่อนเด้อเขาขอถ่ายรูปแหน่อ่ะจอนถ่ายรูปให้แหน่เออมาเขาขอเคลียร์หน่อยเด้อ
สาม สอง หนึ่ง โอเค
โอเคขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ
จ้า
นางสิมารีวิวขายจักโมงหาจักโมง
แล้วแต่มันเบิดไวเบิดช้า บ่ไวก็หมดเวลา
ส่วนหลายไอ้ขายแต่จักโมงซะ
ไปเปิดแต่ เผาแต่สี่โมงเช้าประมาณหกเจ็ดโมงพู้นแหล้ว คันมันเบิดช้าก็ได้ เบิดไวก็เจ็ดสิบสองโมงก็เบิดแล้ว คันได้ขายดี
เอามันสิหมดแล้วตัวนี้
เอ้า
บ่แม่นฮอบสุดท้ายว่ะนี่
<laughs> แม่นแหละ
ตายโลดมื้อหนึ่งเอื้อยหมดประมาณจักบัง
โอ้ย เฮ็ดหลายก็สี่ห้าสิบบั้งแหละ
อ๋อไปบ่เป็นหยังเนาะเฮาก็สิมาซื้อโตที่ว่าเพิ่นปอกแล้วเอาซะ
จ้า เด้อ บ่หยัง
ตัวนี้เพิ่นยังมันยังบ่สุกพี่น้องมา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 จอนไปอยู่พุ่นเด้อระวังเด้อโอ๊ยเขาเขาแคมแน่เขาแคมแน่
ใจขอแคมนี่ล่ะ ไม่เป็นไร
อ่า
เอา
อันนี้บังเท่าไหร่
สองบั้งเศร้าห้า
อันนี้สองบังเซาห้า
จ้า
ฮ้อนๆเลยเนาะฮ้อนๆอยู่ได้นี่
อืม อ๋อ
จับเบิ่งดูอุ่นบ่
<laughs> อุ่นบ่อุ่นบ่
อุ่นบ่
อุ่น
อันนี้ดิบังเท่าไหร่
ตัวน้อยนี่หกอันซาวตัวนี้บังห้าพัน
แต่บอกแม่แจ้งให้เงิน
แล้วเก็บแล้ว กรอกหมด
แจ้งเงิน
บ่
แจ้งเงินนะ
นะ
บัตรนี่
จ้า
ถ้าไปบัตรแล้วเสียให้
สาว
จับอ่ะ
จะเข้าไปซื้อเด้อเงินบ่พอ
อันนี้เดสนะ
ตัวนั้นบังสิบ
ฮะ
บังสิบพัน
อันนี้บ้างสิบพันอันนี้บ้างเท่าไหร่
สองบังเศร้าห้า
อันนี้สองบ้างเศร้าห้าอันนี้บ้างสิบเนาะอันนี้สองบ้างเศร้าอันนี้สองบ้างเศร้าห้า
<laughs>
ฮ้อนๆอยู่เด้อผู้ใดแบบอยากกินข้าวหลามฮ้อนๆใหม่ๆนี่มาช่วงตอนเช้าเนาะ
ไม่ละ
ก่อนเที่ยงเพราะว่าหลังๆไปแล้วเขาก็แบบมาซื้อกินต้นซวยนี่แล้วก็แบบไปเลย
ไปเลย
เป็นเท่าใด
สี่สิบห้า
อ่าขอบใจเด้
ได้
อ เดี๋ยวขอซิมเลยได้บ่
ได้
จิ้มน้ำ
นั่นมีกระชิมนำ
ก็จิ้มนม
น้ำ
จิ้มนมไผจิจิ้ม
ได้จักโลนี่
บอกเอ้ยดูได้จากโลแล้ว
<laughs> จักโล
ขอไปนั่งกันเด้อ
ได้
มาเด็กๆเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเขามานั่งซิมก่อนซะโอ้อันนี้เป็นบอลที่ว่าเพิ่นปอกเนาะเด้โอ้อันนี้อันนี้ก็ฮ้อนๆเลยนี่นี่นี่เอื้อยเพิ่นปอกเนาะก็ซับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็สิป้อนลงนี่เนาะคือเราปอกนี่ก็ญ้อนว่าแบบมันไหม้เด้พี่น้องเด้นี่เห็นบ่เอาอันนี้มันออก
เปลือกแข็งมันออก
เออเอาเปลือกแข็งมันออก
กินน้ำ
กินน้ำ
พวกกินเนี่ย
เสียงอย่างจอน
เสียงโทรศัพท์น้อง
อ๋อ
แชตมา
โอเคเนาะเราสิมาปอกเบิ่งเลยทุกคน นี่กึบนี่
หอมง่อยเลยเนาะ
หอมเลยเป็นบอนี่ผู้ใดจะกินได้ยกมือขึ้น
ลูกมัน
เอาอ่าเอาให้น้องไฟก่อนซะ
เดี๋ยว
บีเอาบีเอาลูกบีเอาบีเอาเอออ่ะน้องน้องเฟิร์นกระจับเอาลูกอ่ะเดี๋ยวเอาแบ่งกันอ่ะชิมมึงดูเป็นอะไรแซ่บป่ะเป็นอย่างคือซบแดงให้นี่
มาพาลิสติก
ใส่ให้ไอ้ให้ไอ้ให้ไอ้บังเลยดู
เบิ่งดู ว้าวไผทาให้
งามให้ท้าให้
ตู้ซุม
ตู้ซูนท้าให้ในตู้เนาะนี่เดี๋ยวซิมไปแซ่บสมคำล่ำเลยเนาะหอมหวานมันข้าวก็นุ่มๆเจ็บมือทุกคนทางบ้านอาจจะอยากรู้เนาะว่าซื้อหมดนี่ราคาเท่าใดเนาะซื้อหมดนี่เด้อสี่สิบห้าพันปัจจุบันสี่สิบห้าพันปัจจุบันเท่ากับหนึ่งร้อยบาทหมดนี่เลยเนาะหนึ่งร้อยบาทแต่หากว่าเป็นสมัยตะกี้เนาะหมดนี่ประมาณร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้เรทเงินมันแบบพุ่งกระสูดมากเลยคืออีกหม้อคืออีกว่าสั่งขอสิบอีก
แซ่บมันบ่แซ่บบ่
แซ่บค่ะบอกว่าแซ่บ
แซ่บมั้งบอกเว้ยได้ไหมว่าแซ่บอ่ะแซ่บหลาย
บ่
วันนี้เราจะมากินบ้างที่สองอ่า กินหลายมันตุ้ย
เขาเต้ยอยู่แล้ว
น้องฝ้ายก็กินบ่มีแต่น้องเฟิร์นเนาะ
กับน้องแตน
น้องแป้งว่ะให้ให้ไอ้จอนกินน้ำได้บ่
ฮะ
ให้ไอ้จอนกินน้ำได้บ่ ให้แต่ก้องกินน้ำได้บ่
ยากนำได้นี่นะหอมๆปานนี้นะ
เออ ไอ้ก็อยากเลยไอ้กินน้ำเนาะ นะ โอ้ เอาตากล้องเขา จับกินเลย
โอ้
ขอบใจ
ลองชิมเบิ่งเนาะจับกองแล้วคือว่าหอมอะ
หอมบ่
อืม
เป็นอะไร
ครบรส
ครบรสรสยังไงบีโก้
หวานหอม บีโก้
ว้าย เป็นยังไงบ้างเจ้าหนูน้อย
อร่อย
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 ไม่จ้า โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กา อิ่มกับข้าวหลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปกินต่ออยู่วัดเนาะแล้วก็เสี่ยวเมื่อต้นเมน้ำคันหากว่าสิหาซื้อขากลับเนาะย่าน หมดปะเนาะเดี๋ยวตอนนี้พวกเราต้องขอตัวเดินทางไปวัดก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าจะพากันไปวัดบ้านเกิดเนาะเพิ่นจะมีงานบุญบั้งไฟนำเด้อก็ฝากทุกคนนั้นติดตามเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่